โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เชฟมนจะ
โอ้ยบานไอ้นี่แล้ว
อัปเดตกุหลาบกันนิดนึง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยังไงอากาศแปรปรวนเนาะ คิดว่าจะเข้าหน้าร้อนเต็มที่กลับมาหนาวอีกกุหลาบก็ชอบอะสิอากาศแบบนี้นี่มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งเป็นไงคะพออากาศเย็นมาตีกลับนี่เป็นไงคะออกดอกเต็มเลยค่ะ แต่ประมวลจะไม่ปล่อยเยอะนะคะ ดอกอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นมืออาชีพนี่เขาจะหักดอกทิ้งหมดเลยนะคะเพื่อพักเขาเรียกว่าพักกุหลาบอะค่ะ เขาจะพักกุหลาบกันหน้าร้อนเนาะแต่สำหรับเรานี่ไม่ได้อะไรมากก็ต้องเอาไว้ชมบ้างเนาะ ไม่งั้นมันก็จะเหี่ยวแห้งอะเนาะ
ผมก็ชมดอกนะฮะ
อันนี้ก็ตัดกิ่งออกไปแล้วนะคะ รสแลนโดล่ามีใหม่มาอีกดอกหนึ่ง อันนี้สองต้นนี้ยังต้องฟื้นฟูอีกนะคะเนี่ยยังไม่ได้เรื่องเลยค่ะเพลี้ยไฟมันกินเลยค่ะเพลี้ยพวกไรแดงอะไรเงี้ยแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะเนี่ยใบเขาก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ใบยังหงิกอยู่เลย
นี่ซันเชคค่ะเพื่อนๆ ยังไงคะ ยังไงคะเก็บไปสองดอกค่ะ ซันเชคนี่จะออกอะไรนะส้มขาวเนาะส้มขาวนี่คะสี อันนี้รอบแรกนะคะ ยังให้สีสวยขนาดนี้เลย
สันเชทูโทนของสี
อันนี้ดอกมันจะไม่ใหญ่นะคะเพราะต้นมันยังเล็กอยู่อย่างที่ว่าซื้อมาต้นละ60 บาทนะคะเนี่ยต้นมันยังเล็กอยู่ดอกมันไม่ใหญ่มองคือ มาหลายวันแล้วนะคะเริ่มโรยแล้วเนี่ยสี อย่างที่เพื่อนเข้าไปดูค่ะสามีถ่ายไว้นะเหมือนดอกบัวเลยค่ะสีมันหวานมากถึงได้เอามาสองต้นเลยค่ะเนี่ยเขาก็เพิ่มที่จะฟื้นฟูนะคะเพราะว่าต้นเขา ยังไม่ใหญ่อะค่ะ เพื่อนเอ้ยมองคือเนี่ย ซื้อมาไม่ผิดหวังเลยหอมลงไปในปอดเลยอันนี้ก็ คาตาลีญี่ปุ่น มีสองดอกนะคะประมวลเก็บไปสองดอกเนาะนี่ดอกที่สามนี่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใหญ่ไหมทำไมวะไม่ใหญ่ก็หักนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าจะไม่ปล่อยไว้เยอะอะค่ะนะคะเราก็ไว้ชมบ้างนี่ อันนี้อะไรเอ่ยแดงตุรกีเป็นไงคะนี่งามแล้วนะคะนี่เพื่อนๆนี่ ซื้อมาต้นนิดเดียวเนาะนี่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 เริ่มมีดอกแล้ว อันนี้เขาก็ยังฟื้นฟูอยู่นะคะยังไม่ให้ดอกนะคะนี่ใบเริ่มเต็มต้นแล้วงามแล้วค่ะหลังจากที่สลัดไปเรดบาคาร่านี่หักยอดทิ้งหลายยอดแล้วนะจะไม่เก็บไว้แต่ว่าจะเอาไว้แค่สองดอกค่ะสองช่อพอ นะคะหักทิ้งไปเลยค่ะหน้าร้อนเนาะไม่ต้องเก็บไว้เยอะ อย่างที่ว่านะคะมืออาชีพเขาก็จะไม่เก็บไว้เยอะนะคะเขาก็ จะพักต้นนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยอย่างน้อยๆนะเธอเนาะ
เอามือสมัครเล่นเอาไว้ดูดอกครับ
เอาไว้ดูดอกมั่งสักดอกสองดอกอันนี้ก็เริ่มนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยลามูกันฝรั่งเศสอันนี้ก็ชมพูนะคะนี่นี่นี่เริ่มจะบานแล้วนะคะนี่มิกไนบูนี่ชอบไปเรื่องเลยเพื่อนเลยนี่มันแตกมาจากกระโดงเรือนะดูนี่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 ออกนี่หลายดอกเลยนะช่อเนี้ยห้าดอกได้ อันนี้ก็มาค่ะนี่ อันนี้จะม่วงอมชมพูชีโรสอันนี้ไว้สองดอกนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปไอ้นี่มากเนาะเราก็เอาไว้ชมอ่ะเนี่ยประมวลหักหมดเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหักเลยค่ะ
ควีนติลิกิก็เริ่มออกแล้ว
เนี่ยหักหมดเลยนี่เห็นไหมหักยอดมันเลยค่ะก็กะว่าเอาไว้ชมแค่สองสามดอกพอนี่ค่ะนี่นี่นี่ยังไม่ทิ้งนะคะความสวยเขายังมีอยู่นะคะเนี่ยมันดอกนึงสำหรับต้นนี้ประมวลหักทิ้งหมดเลยยอดเนี่ย หักยอดทิ้งหมดเลย ให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนถึงจะให้มันออกดอก นะอันนี้ก็อะไรนะเธอ อันนี้แดงกำมะหยี่แดงกำมะหยี่นี่แตกมาจากนี่เลยค่ะกระโดงเรือค่ะนี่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 มีจะมีสองดอกนะคะสองดอกสามดอกนะคะ ที่จริงแล้วเขาเกิดหลายดอกแหละแต่หักยอดทิ้งหมด
ใบใหญ่สวยมาก
นี่เห็นไหมความอุดมสมบูรณ์นะคะถ้าเราดูแลเขาดีนี่ดูความงามของเขานะเขาก็จะจ้องจะออกดอกให้เราอันนี้ก็อะไรนะ อันนี้อะไรน่ะ
เลอเชียนบู
เลอเชนบูมีกำลังงามเลยเพื่อนๆนี่เห็นไหมเนี่ยหลังจากที่เราฉีดเพลี้ยไฟไปเนาะ
เลอเชียนบูนี่เป็นม่วง ม่วงออกโทนน้ำเงิน
ชมพูค่ะ นี่เพื่อนฉีดยาฆ่าเชื้อทางใบไปเนี่ยเห็นไหมคะเห็นผลไหมคะเนี่ย เห็นไหมอย่างที่บอกค่ะถ้าว่าเขาเป็นโรคอะไรนี่เราก็แก้ทีละจุดนะคะถ้าเราไม่รีบแก้นี่มันก็จะลามเชื้อมันจะลามหมดเลยนะคะนี่เป็นไงคะฟื้นแล้วค่ะเนี่ยไม่มีแล้วเห็นไหมแตกใบใหม่มาเต็มเลย
แล้ว ใบสวยเลย
เห็นไหมคะแล้วต้นอื่นเขาก็จะไม่ติดโรคด้วยนะคะเนี่ยสังเกตดูเราต้องคอยหมั่นดูเนาะ
ใบสวยแล้วใบไม่เป็นจุดแล้ว
เอามาให้ดูความสมบูรณ์ของกุหลาบเนาะเพื่อนๆนะคะก็คือเรามันเป็นอะไรเราก็แก้ไปทีละเปาะละเปาะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายเนาะเอาไว้ชมดอกเนาะ
อืมอืมโอเค
วันนี้ก็ลงไอ้นี่ไปปุ๋ย
อืม
เม็ดนะคะใส่ไปนิดเดียวไม่เยอะหรอก
อืม อืม
เพราะว่าเราก็จะไม่เร่งอะไรเขามากช่วงเนี้ย
อืม
นะอากาศมันแปรปรวนเนาะ นี่ไหมได้ผลมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมใบเชื้อราทางตรงทางจุดอะไรนี่เราก็จะไม่เห็นเขาแล้วเนาะ ก็ต้องฉีด7 วันฉีดทีนะคะอย่าไปละเลยนะคะถึงเขาก็ยังไม่เป็นนี่เราก็ต้องฉีดป้องกันไว้ไม่ว่าอะไรก็อย่างที่เคยอธิบายไปอะค่ะ
อืม
นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาชมกันเยอะพอดูเนาะ
อืม ครับผม
ก็แทนทางขอบคุณว่าขอขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีค่ะ